สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะฮะวิดีโอนี้เนี่ยผมจะพาทุกคนนะครับมาดูคำถามสัมภาษณ์งานตำแหน่ง Front End Developer นะครับผมว่าเวลาที่ทุกคนเนี่ยอาจะไปสัมภาษณ์งานนะครับแล้วทุกคนเนี่ยควรจะต้องมีความรู้อะไรบ้างติดตัวไว้นะครับเผื่อว่าเราไปเจอคำถามนะครับในการสัมภาษณ์งานเนี่ยเราจะได้มีความรู้นะครับไว้สำหรับการตอบคำถามสัมภาษณ์งานนั่นเองนะครับผมซึ่งตรงนี้นะครับจะเป็น อี พี ที่สองนะครับซึ่งผมเคยทำ อี พี แรกไปแล้วนะครับซึ่ง อี พี แรกเนี่ยก็จะอ่ายาวหน่อยนะครับประมาณเกือบ ห้าสิบ นาทีนะครับซึ่ง อี พี ที่สองเนี่ยก็อาจจะสั้นกว่านิดนึงนะครับแต่ว่าก็จะมีข้อมูลนะครับผมที่ทุกคนเนี่ยควรจะต้องรู้เลยนะครับผมเพราะว่ามันอาจจะเป็นประโยชน์ในตอนที่ทุกคนเนี่ยไปสัมภาษณ์งานก็ได้นะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูคำถามแรกกันเลยนะครับคำถามแรกนะครับก็คือ what is the ดี โอ เอ็ม in เอช ที เอ็ม แอล นะครับผมซึ่ง ดี โอ เอ็ม เนี่ยนะครับมันจะย่อมาจาก Document Object Model นะครับก็ ดี โอ เอ็ม นะครับตัวย่อนะครับก็จะเป็น programming interface นะครับสำหรับ เอช ที เอ็ม แอล document นั่นเองนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับเราสามารถที่จะใช้ JavaScript นะครับในการที่เราจะเขียนโปรแกรมเพื่อเข้าไปทำการอ่า manipulate ตัว ดี โอ เอ็ม หรือว่าปรับแต่งนะครับผมโครงสร้างของ document หรือว่าหน้า เอช ที เอ็ม แอล เนี่ยนะครับก็อาจจะเปลี่ยนพวก ซี เอส เอส ก็ได้นะครับหรือว่าเปลี่ยนเนื้อหาใน เอช ที เอ็ม แอล ก็ได้นะครับผมซึ่ง ดี โอ เอ็ม เนี่ยนะครับเวลาที่เราจะทำการเรียกนะครับพวก element ต่างๆนะครับใน เอช ที เอ็ม แอล เนี่ยมันจะถูกเรียกว่า node นะฮะหรือว่า object นั่นเองนะครับซึ่งดูจากรูปภาพด้านล่างนะครับทุกคนจะเห็นว่าเนี่ยฮะอ่ารูปภาพด้านซ้ายก็คือจะเป็น เอช ที เอ็ม แอล document ใช่ไหมครับก็คือจะเป็นไฟล์ เอช ที เอ็ม แอล นะครับก็จะเห็นว่าเนี่ยเวลาที่เราเขียนโค้ดเนี่ยหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นะครับแต่ทีเนี้ยเวลาที่เบราว์เซอร์เนี่ยมันมองตัวอ่า document มันจะมองเป็นรูปแบบของลักษณะเหมือนกับอ่า tree หรือว่าต้นไม้นะครับก็ดูจากรูปภาพด้านขวานะครับอ่าตรงนี้ก็คือ ดี โอ เอ็ม นั่นเองนะครับซึ่งตรงเนี้ยนะครับก็จะเห็นว่าไอตัว ดี โอ เอ็ม เนี่ยมันจะเริ่มจากตัวบนสุดก็คือเป็น document นะครับต่อมาก็คือจะเป็นตัว เอช ที เอ็ม แอล นะครับแล้วก็จะมีอ่า head มี body นะครับซึ่งใน head ก็จะมี title มีข้อความ ซึ่งไอตัวพวกเนี้ยนะครับอย่างเช่นพวก head หรือว่า body หรือว่าพวกอ่า tag ต่างๆเนี่ยนะครับใน ดี โอ เอ็ม เนี่ยมันจะถูกเรียกว่า node นั่นเองนะครับแล้วก็อาจจะมี object ตัวอื่นด้วยนั่นเองนะฮะเวลาที่เราจะแก้ไขข้อมูลนะครับเปลี่ยนสีอะไรก็ตามเนี่ยก็จะใช้ JavaScript นะครับในการเข้าถึง node แต่ละตัวนะครับแล้วก็ใช้คำสั่งใน JavaScript เนี่ยเข้าไปปรับเปลี่ยนนั่นเองนะครับผมคำถามต่อไปนะครับคำถามที่ สอง ก็คือ what is different between span and div นะครับก็คือความแตกต่างนะครับระหว่าง tag span แล้วก็ tag div นั่นเองนะครับซึ่งตรงเนี้ยนะครับผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจนะครับหลายๆคนเนี่ยอาจจะมองข้ามเรื่องนี้ไปก็คือเรื่องของอ่า inline element กับ block element นั่นเองนะครับซึ่งตัว span เนี่ยมันจะเป็น inline element นะครับในส่วนของ div เนี่ยจะเป็น block element นั่นเองนะครับผมซึ่ง div เนี่ยมันก็จะใช้ในการ wrap หรือว่า ห่อหุ้มหรือว่าคุมนะครับในส่วนของอ่า section นะครับใน document นั่นเองนะครับ ส่วน span เนี่ยมันจะใช้ในการ wrap พวกข้อความหรือว่ารูปภาพนั่นเองนะครับผมอ่ะก็ดูรูปภาพด้านขวานะครับ ทุกคนจะเห็นภาพชัดยิ่งขึ้นนะครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ยไอ้พวก tag div tag section tag อะไรก็ตามเนี่ยที่เป็น block level element เนี่ยเวลาที่เราใช้เนี่ยความกว้างมันจะกว้างเต็มหน้าเว็บเพจเลยนะครับ แต่ว่าพวก inline element เนี่ยมันจะอ่าเวลาที่เราใช้มันจะมาต่อกันนั่นเองนะครับ ก็คือมันจะมีความกว้างเนี่ยขึ้นอยู่กับข้อมูลหรือว่าข้อความนั่นเองนะฮะ อย่างเช่นถ้าเราใช้ tag span แล้วก็มีข้อความนะครับ ถ้าเกิดข้อความมันสั้น ความกว้างมันก็จะสั้นนั่นเองนะครับ หรือว่าข้อความมันยาวความกว้างมันก็จะกว้างขึ้นนั่นเองนะฮะ แล้วก็มาดูนะครับตัวรูปภาพนี้อีกทีนะฮะ ซึ่งตรงนี้ฮะก็จะเห็นภาพชัดยิ่งขึ้นนะครับ ก็จะเห็นว่าด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นอ่า เอช ที เอ็ม แอล นะครับ ด้านขวาก็คือจะเป็นผลลัพธ์นะฮะ เนี่ยจะเห็นได้ว่าอ่า block level element เห็นไหมฮะว่ามันจะกว้างเต็มหน้าเว็บเพจเลยนะครับ ส่วน inline element พวก tag span เห็นไหมฮะอ่ามันก็จะขึ้นมาต่อกัน ความกว้างก็ขึ้นอยู่ข้อมูลในอ่า tag span เลยนั่นเองนะฮะคำถามต่อไปนะครับ what are meta tags นะครับ ซึ่ง meta tag เนี่ยนะครับทุกคนก็จะเห็นกันอยู่แล้วนะครับ เวลาที่เรามีการสร้างโครงสร้าง เอช ที เอ็ม แอล ขึ้นมาใช่ไหมครับ ซึ่งไอตัว meta tag เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็น snippet ของ text นะครับ ที่เอาไว้อธิบายนะครับ เนื้อหาของหน้าเว็บเพจของเรานั่นเองนะครับ ซึ่งตัว meta tag เนี่ยมันจะไม่ปรากฏขึ้นมาบนอ่าหน้าเพจนะครับ แต่ว่าในโค้ดเนี่ยมันจะต้องจำเป็นต้องมีนะครับผม เพราะว่ามันจะเอาไว้ทำการอธิบายนะครับ แล้วก็ช่วยบอกอตัว Search Engine ด้วยนะครับ ว่าไอตัว Website ของเราเนี่ยหรือว่าเว็บเพจเนี่ยมันเกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็ดูจากรูปภาพด้านล่างนะครับ จะเห็นว่าเนี่ยหลักๆเลยก็จะมี Meta Tag ที่จะใช้กันบ่อยๆ ก็ตามนี้นะครับ ก็จะมี Meta Charset นะครับ set อ่า ยู ที เอฟ แปด นะครับ Meta Description นะครับ ตรงนี้ก็ Content เกี่ยวกับอะไรนะครับ ก็อธิบายไปนะครับ keyword นะครับอ่าเราอาจจะใส่ว่า Website ของเราเนี่ยมี keyword เกี่ยวข้องกับอะไรบ้างนะครับ แล้วก็อาจจะมี author ด้วยก็ได้นะครับ ก็ใส่ชื่อเราไป แล้วก็สุดท้ายก็คือจะเป็น viewport นะครับ ตัว meta viewport ก็คือจะเป็นในการทำพวก responsive นั่นเองนะครับผม ต่อไปนะครับทุกคน what is the difference between an ไอ ดี selector and the class selector in ซี เอส เอส นะครับ ซึ่งตรงนี้ครับก็จะเป็นสิ่งที่ทุกคนเนี่ยค่อนข้างจะสับสนนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ก็คือระหว่าง ไอ ดี กับ class เนี่ยเราควรเลือกใช้ยังไงนั่นเองนะครับ ซึ่งผมจะบอกง่ายๆว่าอ่าเวลาที่เราสร้าง element ขึ้นมาเนี่ยดูตามรูปภาพด้านล่างก็ได้นะครับ ก็คืออย่างเช่นผมมี element header นะครับ tag header จะเห็นได้ว่า ไอ ดี เนี่ยเวลาที่เราจะมีการใช้เนี่ยมันจะต้องมีตัวเดียวนะครับ element ตัวใดตัวหนึ่งถ้าเราจำเป็นต้องมีการใช้ ไอ ดี เนี่ยควรที่จะมีตัวเดียวนะฮะแต่ว่า class เนี่ยเราจะมีกี่ตัวก็ได้นั่นเองนะครับ ก็เนี่ยฮะตามที่เขาอธิบายเลยก็คือ ไอ ดี are Unique นะครับ ไอ ดี ก็คือจะต้องเป็น unique เฉพาะเจาะจงนะครับหนึ่ง element เนี่ยนะครับควรที่จะมี ไอ ดี แค่ตัวเดียวนั่นเองนะครับ ส่วน class เนี่ยจะไม่ unique นะครับผมก็คือเราสามารถใช้ class ได้กับหลาย ๆ element นั่นเองนะครับอ่านะครับ ซึ่งเวลาที่เราจะใช้อ่าการสไตล์นะครับ ก็คือเขียน ซี เอส เอส เนี่ยให้กับ element เนี่ยก็นิยมใช้เป็น class นั่นเองนะครับ ส่วน ไอ ดี เนี่ยก็จะนิยมใช้เวลาที่เราต้องการใช้ JavaScript นะครับมาทำลูกเล่นให้กับ Website เนี่ยก็คือเราจะใช้ตัว ไอ ดี เนี่ยในการอ้างอิงนั่นเองนะครับ เอาไว้ให้ JavaScript เนี่ยทำการเข้าถึง element ที่มี ไอ ดี นั้นๆนั่นเองนะครับผม เพื่อที่จะเข้ามาปรับแต่งในส่วนของ element นะครับ เนื้อหาหรือว่า ซี เอส เอส ต่างๆ นั่นเองนะฮะ ดังนั้นนี่ครับก็คือความแตกต่างระหว่าง ไอ ดี กับ class ไอ ดี ก็คือมีแค่ตัวเดียวนะครับ ส่วน class เนี่ยมีหลายตัวได้นั่นเองนะฮะ ต่อไปนะครับ how could you apply ซี เอส เอส rule specific to a media นะฮะ ซึ่งตรงนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการทำ responsive ละนะครับ ก็คือใน ซี เอส เอส เนี่ย เวลาที่เราจะทำ Website เนี่ยนะครับ เขียนอ่า responsive หรือว่าเขียน media query เนี่ย เราจะใช้เป็นตัวอ่า ซี เอส เอส rules นะครับ หรือว่า at media rule นั่นเองนะครับ ตรงเนี้ยนะครับเราสามารถที่จะกำหนดนะครับขนาดของหน้าจอหรือว่า device ต่างๆ ได้นะครับ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยจะนิยมใช้ at media นะครับ only screen and นะครับ ตามด้วยข้างในเนี่ยจะเป็นขนาดความกว้างนะครับ อย่างเช่นถ้า max width หกร้อย พิกเซล ก็คือเวลาที่เรานะครับอ่าย่อหน้าจอมาในขนาดที่ หกร้อย พิกเซลเนี่ยนะครับ ก็จะให้ div ตัวเนี้ย background เปลี่ยนเป็นสีแดงนั่นเองนะครับผม ซึ่งตรงเนี้ยก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยฝึกนะครับในเรื่องของการทำ responsive ด้วย เพราะว่า Website ปัจจุบันเนี่ยแน่นอนครับหนีไม่พ้นเรื่องการทำให้รองรับทุกขนาดหน้าจอ ดังนั้นเนี่ยต้องศึกษาเรื่องการเขียน media query ด้วยนะครับผม ต่อไปนะครับ in ซี เอส เอส what are pseudo classes นะครับ pseudo class ใน ซี เอส เอส เนี่ยนะครับก็จะใช้ในการกำหนดนะครับ special state ให้กับ element นั่นเองนะครับ ซึ่งมันจะรวมนะครับ จะ combine กับตัว ซี เอส เอส selector ก็คืออย่างเช่น ถ้าเราต้องการใช้ตัว pseudo class เห็นไหมฮะ ดูตามรูปภาพด้านล่างนะครับ อย่างเช่นถ้าผมต้องการให้ตัวลิงก์เนี่ยมันมีการ hover นะครับ เวลาที่เราเอาเมาส์ไป hover ใช่ไหมครับ ก็จะให้สีลิงก์เนี่ยเปลี่ยนเป็นสีเขียวนั่นเองนะครับ ก็คือจะต้องเริ่มจาก ซี เอส เอส selector ก่อน ก็คืออย่างเช่นตรงเนี้ย tag A ใช่ไหมครับ ตามด้วย pseudo class ก็จะเป็น colon แล้วก็ตามด้วยชื่อของตัว pseudo class นั้นๆนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ก็ tag A colon hover ก็คือเราจะมีการทำ hover นั่นเองนะครับ เวลาที่ hover ก็จะให้สีลิงก์เปลี่ยนเป็นสีเขียวนั่นเองนะครับ ส่วนตัวที่ สอง ก็คือเวลาที่ tag A ตัวเนี้ยมันมีการเยี่ยมชมแล้วก็จะให้สีลิงก์เนี่ยเปลี่ยนเป็นสีม่วงนั่นเองนะครับผม ซึ่งตัวเนี้ย pseudo class มันก็จะมีเยอะมากนะครับ ทุกคนก็ลอง search ดูได้นะครับ นอกจากการใช้ hover visit นะครับ ก็จะมีอีกหลาย ๆ ตัวเลยนะครับ ที่เราสามารถใช้ได้ก็อย่างเช่น before after first child last child นะครับ nth child อะไรพวกนี้นั่นเองนะฮะ ต่อไปนะครับ what's the difference between a relative fixed absolute and statically position element นะครับผม ซึ่งตรงเนี้ยใน ซี เอส เอส เนี่ยนะครับ ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยนะครับแม่นเรื่อง position ด้วยนะครับ เพราะว่า position เนี่ยจะเป็นอะไรที่สำคัญเหมือนกันนะครับผมต้องรู้เลยนะครับ ซึ่งใน ซี เอส เอส เนี่ยนะครับ position จะมี สี่ ตัวหลักๆ ที่เราเนี่ยสามารถใช้งานได้นะครับ ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะใช้เป็นพวกอ่า relative กับ absolute จริง ๆ มันก็ขึ้นอยู่ว่าเราจะเอามันใช้ทำอะไรด้วยนะครับอ่าทีนี้เรามาดูกันนะครับ ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยดูตามรูปภาพนะครับ ตัวแรกเลยก็คืออะไรฮะ static นะครับอ่ะตัว static เนี่ยก็คือมันจะเป็น default value ของ element ทุกตัวเลยนะครับ position เนี่ยมันจะเป็น static อยู่แล้วก็คือไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับผม ก็เป็นคงที่อยู่อย่างนั้นนะครับ ตัวที่ สอง ก็คือเป็น relative นะครับ ซึ่ง relative เนี่ยมันจะทำการอ้างอิงจากตำแหน่งเดิมของมันนะครับ อย่างเช่นถ้าเราต้องการให้ element ตัวเนี้ยขยับลงมานะครับ ด้านล่างเราสามารถกำหนด position ให้กับ element ตัวนั้นเป็น relative แล้วก็ใช้ top นะครับ อย่างเช่นลงมา ยี่สิบ พิกเซลอะไรอย่างนี้นะครับ จากนั้นนะครับตัวต่อไปก็คือตัวที่ สาม ตัวที่ สาม ก็คือ absolute นะครับ ซึ่ง absolute เนี่ยมันจะเป็นการอ้างอิงจาก parent นะครับ เป็นการอ้างอิงตำแหน่งจาก parent ที่มันอยู่นั่นเอง อย่างเช่นเราต้องการให้อ่ามี สอง กล่องใช่ไหมครับ มีกล่องแม่กล่องหนึ่งนะครับ แล้วก็กล่องลูกนะครับ ก็ดูตามรูปภาพได้เลย อย่างเช่นไอตัวกล่องใหญ่ๆเนี่ย อย่างเช่นตรงเนี้ยกล่องสีขาวเนี่ยก็คือกล่องแม่ใช่ไหมส่วนกล่องอ่าสีม่วงเนี่ยก็คือกล่องลูกใช่ไหม แล้วทีเนี้ยผมต้องการที่จะอ้างอิงนะครับจากตำแหน่งของ parent หรือว่ากล่องแม่เนี่ย ซึ่งตรงเนี้ยผมจะต้องกำหนดนะครับ position relative ให้กับกล่องแม่ก่อนนะครับ จากนั้นเนี่ยถึงจะใช้ตัว absolute กับกล่องลูกเพื่อที่จะให้มันอ้างอิงจากกล่องแม่นั่นเองนะครับ ก็คืออ้างอิงตำแหน่งจากกล่อง parent กล่องแม่มันนั่นเองนะครับ ส่วนสุดท้ายก็คือจะเป็น fixed position นะครับ ซึ่งไอตัว fix เนี่ยนะครับ มันก็จะเป็นการติดนะครับ อยู่ตรงตำแหน่งนั้นเลย ถ้าเรากำหนด position เป็น fix นะครับ อ่า ซึ่งไอตัว position fix เนี่ย มันจะอ้างอิงตำแหน่งจาก browser window นั่นเองนะครับผม ก็อย่างเช่นตรงเนี้ยนะครับ เหมือนกันเลย ไอตัวกล่องสีขาวก็คือกล่องแม่ใช่ไหมหรือว่าเป็นอ่า browser window นะครับ แล้วสมมุติผมต้องการให้มันอยู่ชิดซ้ายบน ผมก็สามารถกำหนด top ศูนย์นะครับ left ศูนย์มันก็จะชิดซ้ายบนเวลาที่เรามีการ scroll เนี่ย มันก็จะไม่หายไป มันก็จะ stick นะครับ fix อยู่อย่างนั้นเลยนะครับผม ต่อไปนะครับ what is the difference between put and post นะครับ ตรงนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราควรรู้เลยนะครับ ถ้าเกิดเราต้องทำงานกับพวก เอ พี ไอ อะไรต่างๆนะครับผม ซึ่ง put กับ post เนี่ยมันจะเป็น เอช ที ที พี method นะครับ ซึ่งมันจะมีอยู่ด้วยกัน สี่ ตัวนะครับ ก็คือจะมี get มี put มี delete มี post ใช่ไหมครับ ตามรูปภาพนะครับ ซึ่งไอตัว put เนี่ยง่ายๆเลยนะครับ ก็คือจะเอาไว้สำหรับการอัปเดตข้อมูลหรือว่าสร้างข้อมูลใหม่นะครับผม ส่วน post เนี่ยก็คือจะเป็นการเพิ่มข้อมูลนั่นเองนะครับผม ก็ดูตามรูปภาพเห็นไหมฮะ เวลาที่อะไรครับ อย่างเช่นถ้าเราทำงานกับ เอ พี ไอ เราต้องการที่จะขอข้อมูลเราก็จะใช้ get ใช่ไหมอ่า get อย่างเช่นตรงนี้ get pet ตามด้วย อ่า find by ไอ ดี ก็ตามด้วย ไอ ดี นะครับ ส่วนถ้าเราจะอัปเดต pet ก็ใช้ put เห็นไหมฮะ ตามด้วย endpoint ก็คือ slash pet ตามชื่อของ pet ที่มีอยู่นะครับผม ส่วน delete ก็ slash pet แล้วก็ตามด้วย ไอ ดี ใช่ไหมครับ ส่วน post ก็เห็นไหมฮะ slash pet นะครับ ตามด้วย pet ไอ ดี แล้วก็ตามด้วย upload image ก็คือเราจะทำการเพิ่มข้อมูลนั่นเองนะครับ ซึ่งในตัว post เนี่ยนะครับ ก็มันจะมี action หลาย ๆ อย่างเลย อย่างเช่นอ่าสร้าง new resource ใหม่นะครับ อัปโหลดไฟล์หรือว่า submit form จากเว็บก็ได้อะไรอย่างนี้นะฮะ ต่อไปนะครับทุกคน what are the differences between long polling WebSockets and server sent events นะครับผม ซึ่งมาตัวแรกก่อนเลยนะครับ ก็คือ long polling นะครับ ซึ่งไอ้ long polling เนี่ยนะครับ มันจะทำการเปิดนะครับ เอช ที ที พี request นะครับผม แล้วก็มันจะทำการเปิดเนี่ยนะครับ จนกว่าที่จะได้รับการอัปเดตนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยนะครับ เมื่อมันมีการอ่าได้รับการอัปเดตเนี่ยนะครับคำขอใหม่เนี่ยก็จะถูกเปิดขึ้นทันทีนะครับ เพื่อรอการอัปเดตครั้งต่อไปนั่นเองนะครับผม ต่อไปก็คือ WebSocket นะครับ ซึ่ง WebSocket เนี่ยจะเป็นโปรโตคอลนะครับที่ทำให้เราเนี่ยสามารถมีการสื่อสารแบบ สอง ทิศทางที่คงที่นะครับ ระหว่างเซิร์ฟเวอร์กับ Client นั่นเองนะฮะ ส่วนสุดท้ายนะครับก็คือ Server Sent Event นะครับผม ซึ่งตรงเนี้ยมันจะเป็นการอาศัยนะครับ การเชื่อมต่อ เอช ที ที พี เนี่ยที่มีอายุการใช้งานแบบยาวนานนะครับผม จากนั้นเนี่ยเวลาที่มันมีการอัปเดตเนี่ยนะครับ ซึ่งการอัปเดตเนี่ยนะครับมันก็จะถูกส่งไปยัง Client เนี่ยอย่างต่อเนื่องเลยนะครับผม ต่อไปครับทุกคนก็คือ explain the difference between cookies, session storage นะครับ แล้วก็ local storage นะฮะ ตัวแรกเลยก็คือ local storage เนี่ยนะครับ มันจะอยู่ในเบราว์เซอร์ของเรานี่แหละนะครับผม ซึ่งมันสามารถที่จะเก็บข้อมูลนะครับได้ถึง สิบ เอ็ม บี นั่นเองนะครับผม ตัวที่ สอง ก็คือ session storage นะครับ ซึ่งไอตัว session storage เนี่ยนะครับ เวลาที่เรามีการปิดเบราว์เซอร์เนี่ยนะครับ ไอตัว session เนี่ยมันจะถูกลบออกไปนั่นเองนะฮะ แล้วก็การเก็บข้อมูลของ session storage เนี่ยนะครับ สามารถเก็บได้ถึง ห้า เอ็ม บี นั่นเองนะฮะ ตัวสุดท้ายคือ cookies นะครับ cookies เนี่ยจะเป็นการเก็บข้อมูลที่น้อยมากๆนะครับในเบราว์เซอร์ของเรานะครับ ซึ่งสามารถเก็บได้ถึงแค่ สี่ เค บี เท่านั้นเองนะครับ แล้วก็สามารถเข้าถึงได้ผ่านทางทั้ง สอง ตัวเลยก็คือเซิร์ฟเวอร์แล้วก็เบราว์เซอร์นั่นเองนะครับผม ต่อไปนะครับทุกคนก็คือ what is CORS นะครับ ซึ่ง CORS เนี่ยนะครับจะเป็นตัวย่อมาจาก Cross Origin Resource Sharing นั่นเองนะครับ CORS เนี่ยนะครับจะเป็นกลไกของเบราว์เซอร์นะครับที่ช่วยให้เราเนี่ยสามารถควบคุมการเข้าถึงทรัพยากรที่อยู่นอกโดเมนที่กำหนดนะฮะ แล้วก็มันเนี่ยจะทำการขยายได้นะครับ แล้วก็เพิ่มความยืดหยุ่นให้กับนโยบายแหล่งกำเนิดเดียวกันได้นั่นเองนะครับผม ซึ่งตรงนี้นะครับถ้าทุกคนดูตามรูปภาพเนี่ยก็จะเห็นว่านี่คือวิธีที่ CORS เนี่ยมันทำงานนะครับ ก็คืออ่าฝั่ง Client เนี่ยนะครับทำการส่งใช่ไหมครับ request ไปยัง server นะครับ จากนั้นเนี่ย server มันก็จะ config นะครับ CORS policy จากนั้นเนี่ยตัวเซิร์ฟเวอร์ก็จะส่งนะครับข้อมูลกลับมาตามด้วย header ก็คือ access control allow origin ตามด้วย ยู อาร์ แอล ตัวนั้นนั่นเองนะฮะต่อไปนะครับ what is a promise นะครับใน JavaScript เนี่ยนะครับเรื่องของ promise เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ทุกคนเนี่ยควรที่จะเรียนรู้แล้วก็ทำความเข้าใจมากๆเลยนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยนะครับไอตัว promise เนี่ยนะครับมันจะใช้ในการจัดการนะครับผมการดำเนินการแบบ asynchronous นะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเราสามารถใช้ promise เนี่ยในการจัดการนะครับการดำเนินการแบบ asynchronous ได้แบบหลายรายการเลยนะครับ แบบง่ายมากๆนะครับ ซึ่งตัว promise เนี่ยนะครับเขาก็จะให้ในเรื่องของการจัดการพวกอ่า callbacks แล้วก็ event เนี่ยได้ดียิ่งขึ้นด้วยนั่นเองนะครับผม ซึ่ง promise เนี่ยนะครับเราจะใช้กันบ่อยๆเลยก็คืออย่างเช่นตัว fetch เนี่ยนะครับในการที่เราจะ fetch ข้อมูลจาก เอ พี ไอ มาใช่ไหมครับ จากนั้นก็รับ response มาใช่ไหมครับทำการแปลงนะครับไปเป็นอ่า JSON ใช่ไหมครับ แล้วก็ return ข้อมูลออกมา ถ้าเกิดว่า error อะไรเนี่ยก็ทำการ catch error ออกมานั่นเองนะครับผมเนี่ยก็ดูตามรูปภาพได้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ promise เนี่ยมันก็จะมี state ของมันด้วยนะฮะ โอเค ต่อไปเนี่ยเรามาดูในส่วนของ state ใน promise กันนะฮะ นี่ครับก็คือ what are the different states in promises นะฮะ ซึ่ง promise เนี่ยนะครับมันจะมี state หลักๆ สาม ตัวด้วยกันนะครับ ก็ตามนี้เลยดูตามรูปภาพนะครับ เวลาที่เรามีการใช้ promise เนี่ยนะครับ ตัวแรกเลยก็คือจะเป็นการ pending เห็นไหมฮะ ก็ตรงเนี้ยก็ดูตามรูปภาพได้เลยเห็นไหมครับว่ามันจะเป็น pending แล้วก็ถ้าเกิดว่ามัน resolve ก็คือโอเคนะครับ ไม่มีอะไรผิดพลาด success และมันก็จะไปที่ state fulfill แล้วก็ตามด้วย value นั่นเองนะครับ ส่วนถ้าเกิดว่ามันมีอะไรผิดพลาดหรือว่า reject ก็คือมี error นะฮะ มันก็จะเป็น state rejected นั่นเอง แล้วก็ตามด้วย result เป็น error นั่นเองนะครับ ต่อไปนะครับ what is a hoisting in JavaScript นะครับ hoisting เนี่ยนะครับ มันจะเป็นคำที่ใช้อธิบายการเคลื่อนย้ายของตัวแปรนะครับ แล้วก็ฟังก์ชันไปที่ด้านบนสุดของขอบเขตหรือว่าของ scope นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับ ถ้าจะให้ผมอธิบายเนี่ยมันจะยาวมาก ซึ่งตรงนี้จะเป็นนิยามสั้นๆของมันนะครับ ตรงนี้ผมอยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมดูนะครับ ในเรื่องของ hoisting ใน JavaScript นะครับผม เพราะว่าตรงนี้จะเป็นเรื่องสำคัญมากๆเลยนะครับ ในการเขียน JavaScript เราต้องรู้เรื่องของ hoisting ด้วยนะครับ สุดท้ายนะครับทุกคน what are the falsy values in JavaScript นะครับ falsy value นะครับ หรือว่าค่า falsy เนี่ย มันก็คือค่าที่เมื่อเราเนี่ยมีการแปลงนะครับ หรือว่า convert ไปเป็น boolean เนี่ย มันจะกลายเป็นเท็จนั่นเองนะครับผม ซึ่งก็มีตามนี้เลยนะครับ ตัวแรกนะครับก็คือจะเป็นอ่า single quote ก็คือ string ว่างนะครับ สอง ก็คือเลขศูนย์นะครับ null undefined none นะครับ false ลบศูนย์แล้วก็ big int นะครับ ซึ่งตัวเนี้ยนะครับ ถ้าทุกคนลองไปเปิดคอนโซลในเบราว์เซอร์ดู แล้วก็ลองใช้ฟังก์ชัน boolean เนี่ย convert ไอตัวพวกเนี้ยนะครับ มันจะได้ค่าเป็น false นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะมาสาธิตให้ดูนะครับ โอเค ก็นี่ครับ เปิดอ่าตัว dev tool ขึ้นมานะครับ จากนั้นผมก็จะใช้ฟังก์ชัน boolean นะครับ ซึ่งตรงนี้มันมีตัวอะไรบ้างฮะ ก็อย่างเช่นตัวอ่าเห็นไหมครับ ตัว string ใช่ไหมครับ single quote เห็นไหมว่ามันจะเป็น false นะครับ หรือว่าอ่าอาจจะเป็น null เห็นไหมครับ เป็น false เหมือนกันนะครับ เลขศูนย์นะครับ ก็เป็น false นะครับ หรือว่า none เห็นไหมฮะ เป็น false เหมือนกันนั่นเองนะครับ นี่คือ falsy value นั่นเองนะครับ โอเค ทุกคนก็จบแล้วนะครับ ในเรื่องของคำถามสัมภาษณ์งานนะครับ ในตำแหน่ง Front End Developer นะครับ ก็คิดว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ เผื่อว่าใครที่จะไปสมัครงานเนี่ยนะครับ แล้วอาจจะไปเจอพวกคำถามแบบนี้นะครับ ซึ่งวิดีโอนี้เนี่ยนะครับก็จะเป็นการไกด์นะครับผมคำถามสัมภาษณ์งานที่ทุกคนเนี่ยอาจจะเจอก็ได้นะครับผมซึ่งยังไงก็อยากให้ทุกคนเนี่ยไปหาข้อมูลเพิ่มเติมดูกันอีกทีด้วยนะครับผมโอเคครับสำหรับวิดีโอนี้ครับหากเป็นประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับผมและรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับและเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ